วันนี้นะคะบรรยากาศสนุกๆนะสบายๆยังอยู่กับเรื่องของเสียงเพลงแต่ว่าพาคุณผู้ชมไปฟังเพลงจากคู่หูดูโอกันบ้างซึ่งหลายคนนะคะห่างหายไปนานถามคุณอาทิตย์นิดนึงร้องเพลงดูโอนี่ยากไหมคะ
อือหือ ยากสิฮะเพราะว่าจะต้องฟังกันนะร้องเพลงคนเดียวเราก็ฟังดนตรีอย่างเดียวแต่ว่าร้องเพลงคู่กันเนี่ยก็ต้องฟังแล้วก็พยายามประสานเสียงให้เข้ากันร้องให้โทนเสียงใกล้เคียงกันต้องรู้มือกันดีอะฮะแบบนั้น
ค่ะ อืม คือรู้ใจกันด้วยคือเข้ามาเสริมกันใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
ลองไปดูค่ะว่ามีใครที่คุณผู้ชมยังคิดถึงบ้างนะคะในคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ตสองกำลังสามแด่พ่อค่ะ
แต่เสียดายจริงๆฉันมีเจอกัน ยิ่งไป
นี่แหละค่ะหยิบเพลงฮิตของตัวเองมานะคะหลายคนร้องได้นะถ้าอยู่ในยุคนั้นดิฉันยังร้องได้นะ
อืม โอ้โห
เพลงแจกันค่ะของสุเมธแอนเดอะปังนะคะก็เป็นเพลงรักอารมณ์ดีที่ทั้งคู่ใช้ความสามารถของตัวเองค่ะแต่งอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ครับ อืม อืม
ครั้งนี้เนี่ยคุณสุเมธผิวปากนะคุณปังก็ดีดกีตาร์ไปคือก็เป็นการทำงานร่วมกันที่เราเห็นมาค่อนข้างจะนานแล้วล่ะค่ะ
อืม
บรรยากาศสบายๆในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตสองกำลังสามแด่พ่อนะคะ ก็คือเป็นคอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติค่ะให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะโดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายบัตรนี่จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิค่ะชัยพัฒนาค่ะเพื่อก็นำไปสร้างประโยชน์ต่อไปนะคะ
ครับ อืม ครับ
งานนี้ไม่ได้มีแค่ สองคู่หูดูโอรุ่นใหญ่เพราะว่ายังมีศิลปินดูโอระดับตำนานค่ะทั้งคุณมาริวันเจมิน่านะคะแล้วก็คุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์แล้วก็
ครับ
คุณเบิร์ตคุณฮาร์ทด้วยนะคะ
อืม
เขา ไม่ดีที่ไหนเธอ เธอจึงละเมอ เธอจึงอยู่รำไป
ค่ะอ่า
อืม
นะคะก็เป็นดูโอรุ่นใหญ่อีกคนนึงอะนะคะเบิร์ดกับฮาร์ทค่ะเพิ่งจัดคอนเสิร์ตครบรอบ
อ่า
ยี่สิบห้า ปีไปเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะ
ฮะฟังกันตั้งแต่เด็กจนอายุขนาดนี้
ก็ยังฟังอยู่เพราะว่า
ก็ยังฟังกันอยู่
สบายหูดีอะนะคะ
ครับ
เสียดายค่ะวันนี้คุณเบิร์ตไม่สะดวกมาร่วมงานค่ะคุณฮาร์ทนะคะพี่ฮาร์ทของเราก็เลยขอโชว์
ครับผม
ร้องเพลงโซโล่เปียโนในเพลงลืมนะคะก็เป็นแนวแนวประจำตัวเขานั่นแหละทั้งคู่กับแนวอกหักนะคะก็สร้างชื่อให้ดูโอนักเรียนนอกคู่นี้ตั้งแต่ปี
อืม
สองห้าสองแปด เลยมีถูกใจคุณอาทิตย์บ้างหรือยังมีอีกคู่นึงค่ะ
ครับผม อ่า
อยู่เคียงเธอ ฉันเป็นสุขใจ อยู่ใกล้เธอ
คือถ้าถามว่าใครเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับการทำงานเพลงของคุณเบิร์ตคุณฮาร์ทรวมถึงคุณสุเมธแอนเดอะปังด้วยนะคะต้องบอกเลยว่าต้องยกให้คู่นี้ค่ะ
อืม อืมจริงๆเขาก็ไม่ได้ร้องเพลงคู่กันบ่อยนะแต่ว่ายุคต้นๆนี่ก็จะเห็นกันอยู่
ใช่ไหมคะคือเหมือนดังคู่กันมาในยุคเดียวกันแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้จับคู่เท่าไหร่นะคะแต่พอจับปุ๊บเนี่ยคือเสียงเนี่ยใช่คือลงตัวกัน
ใช่ อ่า อืม แมทช์กันพอดี
แมทกันพอดีค่ะกับคุณมาริวันเจมิน่าและคุณชารัตน์เฟื่องอารมณ์นะคะ
ครับ
คือดูโอคู่นี้ร่วมงานกันมา ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วก็
อืม
ไม่ใช่แค่ทำงานของตัวเองแต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยส่งแรงบันดาลใจให้รุ่นน้องด้วยนะคะ
อื
อย่างในปี สองห้าสองเจ็ด เนี่ยทั้งคู่บินไปบันทึกเสียงอัลบั้มแรก นะคะมาริวันแอนชลัดที่เมลโลสในอเมริกา
อ่า
ก็คือเป็นคือเป็นการสิ่งใหม่สำหรับยุคนั้นไหมคุณอาทิตย์
โอ้โหคือจริงๆเออก็ค่อนข้างจะว่าใหม่ไหมก็ไม่ไม่เชิงนะเพียงแต่ว่าเราจะเราเห็นนักร้องที่มีคุณภาพขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาร้องคู่กันในยุคนี้มันก็หายากเหมือนกัน
ใช่แล้วคือการบินไปตรงนั้นก็คือเหมือนสร้างมาตรฐานให้กับเรื่องของการอัดเสียง
นะ ใช่ครับก็ก็คือก็คือต้องเน้นมากขึ้น
เทคนิคต่างๆ ค่ะ
นะตอนก็เป็นยุคเฟื่องฟูของวงการเพลงยุคหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะซึ่งตอนที่ทั้งสองท่านไปเนี่ยต้องบอกว่าคุณเบิร์ตกับคุณฮาร์ทเนี่ยเรียนอยู่ที่
นะครับ
ยู ซี แอล เอ
อืม
ได้ยินว่ามีนักร้องไทยมาอัดอัลบั้มถึงเมืองนอกตื่นเต้นมากค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นมากๆนะคะทำให้ทั้งคู่เนี่ยคือแต่งเพลงอัด demo มาเสนอค่ายเพลงที่เมืองไทยเลยหลังจากที่ได้ไปฟัง
อือหือ
คือเป็นแรงบันดาลใจจริงๆอะนะคะซึ่งสำหรับคอนเสิร์ตสองกำลังสามแด่พ่อค่ะนอกจากจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะมีพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว
ครับ
คุณมัมลาคุนิกนะแล้วก็แหมคนนี้ดิฉันยิ้มเลยเจ้าพ่อขาแดนซ์คุณเจตลิน
โอ้โห นะเป็นขวัญใจคุณพิยา
คือคิวงานเขายาวข้ามปีเลยนะคะคนนี้
นะฮะ
แล้วก็ก็ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะคะไปดูกันค่ะว่าเป็นใครค่ะ สมกับเป็นเจ้าแม่เพลงเศร้านะคะแต่ครั้งนี้ค่ะเท่ไหมคะจับกีตาร์เล่นเพลงเองเลย
ครับ
กับคิดถึงเหลือเกินนะคะก็เป็นอีกมุมที่แฟนเพลงเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นคุณมาริวันเจมิน่าทำแบบนี้เท่าไหร่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอถามดูเนี่ยว่าใครเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานเพลงนะคะ
อืม
ก็กลายเป็นคุณชรัต
ถ้าอย่างนั้นนะ
ซะอย่างนั้นค่ะก็คือเป็นคนชักชวนเข้าวงการด้วยนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งก็ได้เล่าต่ออีกด้วยว่าการเป็นนักร้องดูโอเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นว่าเอาต้องรู้จักนิสัยใจคอกันเป็นอย่างดี
ครับ ใช
แนวเพ่ลงที่ถนัดเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่านะคะรวมถึงนิสัยส่วนตัวที่เรียกว่ามันต้องไปคู่กันไงคุณอาทิตย์
อ่า
คือมองตารู้ใจกันเลยทีเดียวนะคะเอาไปฟังอีกทีว่าเป็นดูโอยังไงให้อยู่รอดในวงการเพลงไทยค่ะ
ครับผม ครับผม
จริงๆแล้วว่าเติบโตมาจากกีตาร์เนี่ยแหละเล่น folk เล่น folk song มาก่อน ซึ่งแบบว่าหลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าเออจริง ๆ แล้วพี่มิ้นเล่นกีตาร์ได้ด้วยเหรอพี่มิ้นเล่นเปียโนได้ด้วยเหรอซึ่งแบบอันนี้จะเป็นเซอร์ไพรส์ซึ่งแบบว่าหลายๆคนอาจจะไม่เห็นภาพอย่างนี้ ซึ่งก็น่าจะทำอะไรที่มันแปลกๆ ไปจากคอนเสิร์ตอื่นๆบ้างค่ะนะคะอย่างอย่างตัวพี่กับพี่แต้มเนี่ยเราร้องเพลงกันมานานมากเป็นปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบแปด แล้ว นานมากนานจริงๆ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะร้องประสงประสานกันเนี่ยคือเอ่อเขาเรียกว่ามันสื่อกันด้วยจิตวิญญาณมากกว่า
การเป็นดูโอมันลำบากเหมือนกันหนึ่งการแต่งตัว เฮ้ยแต่งอะไรวะอะไรง่ายๆเฮ้ยแต่งให้เหมือนกันนะให้อยู่ในธีมเดียวกัน จะแหกไปนอกธีมผมใส่สูทผูกไทอีกคนนึงกางเกงยีนใส่เสื้อยืดมันก็ไปด้วยกันไม่ได้เอาขั้นแรกเลย และการร้องเพลงก็เป็นเพลงที่จะมาร้องคู่กันก็ต้องเป็นเพลงที่ที่สามารถร้องด้วยกันได้เป็นสไตล์ซึ่งใกล้กัน มีการประสานเสียงมีอะไรต่ออะไรก็ต้อง ก็ต้องถ่ายทอดอารมณ์ซึ่งกันและกัน มีการสัมผัสกัน มีการมองตากัน มีการถ้าเพลงรักก็ต้องมีการจับมือกันต้องมีการโอบกันให้มันเป็นตามสมสมบทบาท การดูโอก็เป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นอะไรเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนรักกัน ก็ภูมิใจนะก็รู้สึกดีที่เอออย่างน้อยเราก็เป็นเป็นเป็นไอดอลเป็น เป็นสิ่งที่เขาเห็นเมื่อเขายังเด็ก แล้วเขาก็เอาเพลงของเราเอาของเอาสไตล์เราเป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำงาน ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งเหมือนกับคนชักนำนะ แต่เพลงของเราเท่านั้นที่ชักนำเขาเข้ามา
ต้องได้แน่ๆเพราะว่าศิลปินที่มาแต่ละคนนี้ต้องถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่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  จริงๆแล้วผมมาร่วมคอนเสิร์ตที่ผมก็ได้
เพราะผมอยากได้ความสุขครับผม
ผมได้ฟังเพลงที่เป็นไอดอลผมทั้งนั้นเลยนะครับเบิร์ดกับฮาร์ทนี่ผมเล่นได้เกือบทุกเพลงนะครับอ่าร้องร้องได้เกือบทุกเพลงนะฮะ
ครับ อ่าแล้วแล้วแล้วที่แล้ว
น้าแต้มชลัดนี่ผมก็เคยเป็นโปรเป็นเป็น art director มา
art director ครับ
ครับผมตอนสมัยทำงานเบื้องหลัง
ผมก็เคยเป็นเป็น music director ให้คอนเสิร์ตพี่แต้มนะครับก็
อ่าฮะ ครับก็คือเคยรู้รู้จักกันหมดนะฮะพี่มิ้นท์มาริวันนี่ผมก็เคยเป็น
รู้จักกันหมดเลย ครับ
art di อยู่ชุดหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ครับผมต้องบอกว่าที่สำคัญที่สุดของคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเอ่อสองกำลังสามนะครับผมแด่พ่อชื่อบอกอยู่แล้วครับ
ครับผม คือแบบ สองลองสามครับ ครับผม นะฮะ
แด่พ่อของเราครับอันนี้คือที่สุดแล้วครับ
ครับผม
อ๋อน่าสนใจนะคะ
อืม
เอาจากปากรุ่นใหญ่เลยคือบางทีเราลืมคิดเนอะดูโอเนี่ยแค่แต่งตัวมาด้วยกันนี่ก็ยากแล้วนะ
ครับผม อ่า จะให้สี match กันขนาดนี้ก็ลำบากกันนะ
ใช่นะคะแล้วก็หลาย
ครับ
ๆ อย่างเหมือนกันนะคะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของนักร้องคู่ดูโอนะคะ สำหรับคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดอยากชมเนี่ยคือไปชมได้เพราะว่าเขาเว้นให้ไปเที่ยวหยุดสิ้นปียาวๆกันไปก่อนเลย เพราะงานเนี่ยเขาไปจัดนู่นเลยค่ะเสาร์ที่
ใช่
สิบเอ็ด แล้วก็อาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคมนะคะ
ครับ
จัดที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ ยังไงอย่าลืมนะคะว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยยังช่วยเหลือสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาอีกด้วยค่ะ ไปเป็นกำลังใจใครคิดถึงดูโอคนไหน
อืม
มีในดวงใจคุณไม่ตกลง
อ่าก็คือจริงๆก็คือคุณทูเม่เนี่ยปังนะฮะนะ
คู่ไหน อ่าชอบใช่ไหมคะ
นะครับคุณเบิร์ดกับฮาร์ดก็ชอบเหมือนกัน อ่า
อ่ะมา